ใส่ถุงมาให้ซะยาวเลยนะครับ ถุงก็ประมาณเกือบ 75 เซนเลยทีเดียว ตัวมันที่แท้น่าจะประมาณ อยู่ที่40 เซน น่าจะใช้ มีดตัดแถวๆนี้ มีดกรรไกรตัดแถวๆนี้น่าจะได้ เพราะว่านี้ น่าจะเป็นสัญลักษณ์ของยี่ห้อนี้นะครับโผล่ออกมา ไว้สำหรับห่อให้กับวัสดุ ที่มันใหญ่กว่านี้ ดูค่อนข้างที่จะเหนียวต้องใช้กรรไกรตัดบริเวณนี้ ตัด กรรไกรก็เล็กนิดเดียวนะครับ ไม่มีกรรไกรใหญ่ มีห่อ มาให้ มาแล้วตัดระยะไกลโชคดีไม่ตัดระยะใกล้ เนี่ยมาแล้วครับ เป็นเก้าอี้พับของยี่ห้อ Mountain Design นะครับ พลาสติกใส ห่อกันเปื้อนอีกชั้นหนึ่งก็ใช้มือดึงได้เลย วัสดุค่อนข้างดีนะครับของมียี่ห้อนะครับ อันนี้มียี่ห้อดีของ Mountain Design มีชื่อเสียงเลยทีเดียว ที่กระเป๋าเองก็ จะมีที่สำหรับหิ้วด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เรื่องของ เอกสาร ในการประกอบน่าจะไม่ยาก ก็มีติดราคาไว้ 99.99 เหรียญดอลลาร์ออสเตรเลีย ของยี่ห้อนี้วัสดุค่อนข้างที่จะดีหน่อยแม้แต่ไอ้เจ้าตัวหนีบตัวนี้นะครับ ที่รูดเชือกก็ ออกแบบมาดีเลยทีเดียวนะครับ วัสดุเนื้อวัสดุค่อนข้างที่จะดีเลย สปริงตัวนี้ดีมาก นะครับนึ่งหนืดดีมากเลย แล้วก็จะดึงออกมา เป็นขาโต๊ะก่อน แล้วก็หุ้มด้วย ที่นั่งที่รองนั่งนะครับมันก็จะเป็น ขาโต๊ะ ที่คู่มือนะครับก็แบ่งออกเป็น 6 step นะครับ อยู่ด้านนี้ 4 step นะครับ แล้วก็อยู่ด้านหลังอีก 2 step เป็น 6 step นะครับ ก็บอกให้เราได้รู้ว่าสิ่งที่เขา นำมาให้เราก็คือขา อันนี้ที่รองพื้นนะครับ มาให้มันลื่นไถลนะครับ ตัวนี้ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแผ่นใหญ่ๆ เป็นที่พนักพิงด้วย แล้วก็เป็นที่รองนั่งนะครับไอตัวแผ่นใหญ่ๆตัวนี้ ก่อนที่เราจะไปประกอบนะครับ เรามาดู ส่วนที่เป็นผ้าพื้นใหญ่ตัวนี้ก่อนนะครับก็จะมีมุม4มุมสำหรับสอดโครงตรงนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะออกแบบมาแน่นหนาเลยทีเดียวนะครับตัวนี้มีแผ่นพลาสติกนะครับแข็งๆตรงนี้ด้วยนะครับเพราะยี่ห้อนี้มันยี่ห้อดีอยู่แล้ว Mountain Design นะครับ นี่คือฝั่งที่อยู่น่าจะเป็น ด้านที่อยู่ด้านฐานนะครับ อันนี้นะส่วนพลิกกลับมานะครับตัวนี้น่าจะอยู่ด้านบนนะครับก็มีตาของยี่ห้อ Mountain Design ตรงนี้ด้วย นี่ก็ประมาณนี้ ทั้ง4มุมนะครับตัวนี้มันออกแบบมาเพื่อรองรับโครงเหล็กเพื่อสอดเข้าตรงนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะแข็งแรงเลยทีเดียวก็จะเป็นยางที่อยู่ข้างในหนามากเลยนะครับ เพื่อจะรองรับน้ำหนักเวลาคนมานั่งแล้วก็โครงเหล็กมันแทงเข้าไปตรงนี้ มันต้องอยู่ได้นานๆออกแบบมาดีมากตรงนี้นะครับ สำหรับแผ่นตัวนี้นะครับจะมีหน้าไม่เท่ากันนะครับด้านหนึ่งจะเป็นด้านที่แคบนะครับสังเกตว่าตัวน่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังเพราะว่าเขาออกแบบตัวนี้มันเป็นด้านขวางเนาะตรงตีนตุ๊กแกไว้เกาะกับโครงของขาเหล็กนะครับเดี๋ยวดูตามคู่มือนะครับว่าตัวส่วนนี้มันอยู่ด้านล่างยังไงเพื่อกันไม่ให้ตัวเก้าอี้ลื่นนะครับดูตามคู่มือแล้วครับหัวตัวนี้นะครับเป็นหัวที่จะมาเสียบเข้าไปที่มุมที่อยู่ด้านฐานเขาไว้ลำดับที่5ที่6ก็คือเราจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับก็ขึ้นอยู่กับ สถานการณ์คนที่มีน้ำหนักเยอะควรจะใช้ตัวนี้เข้ามาช่วย มาดูส่วนของขานะครับเขาออกแบบเหมือนกับเต็นท์เลยเพราะว่าเขาก็มีเต็นท์เหมือนกันครับของยี่ห้อ Mountain Design นะครับเขาออกแบบมาเหมือนกับเต็นท์เลยก็คือมีข้อต่ออย่างเงี้ยเห็นไหมครับมีสายยางยืดอย่างเงี้ยเพื่อไม่ให้ตัวข้อต่อมันหลุดนะครับเดี๋ยวเรามาแกะกันได้เลย เหมือนกับเต็นท์เลยออกแบบมาในทำนองเดียวกันนะครับเห็นไหมครับ เพราะเขาทำเต็นท์มาก่อนเขาก็ออกแบบ มาเหมือนกันได้เลยเห็นไหมครับ สวมเข้ารูได้เลยง่ายครับง่ายประกอบง่ายไม่ต้องห่วงว่ามันจะหายนะครับ ข้อต่อของเขาก็ประมาณนี้ แค่ยกขึ้นแล้วก็เข้าไปตามรูแค่นั้นเองนะครับ เป็นโลหะค่อนข้างที่จะหนานะครับเพราะว่าเขาออกแบบมาเพื่อรองรับน้ำหนักคน ได้เป็น100 กิโลเลยนะครับผมจะวัดความสูงดูด้วยมันเอียงนะครับผมจะกะระยะสายตาเอาก็แล้วกันก็อยู่ที่ประมาณ63 เซนติเมตรนะครับ ในคู่มือนะครับเขาบอกว่าให้ใส่ด้านบนก่อน สังเกตนะครับปลายด้านนี้นะครับส่วนฐานบนตัวนี้มันจะหนาเพราะว่าตัวนี้มันเป็นแท่งเหล็กนะครับก็มีแค่พลาสติกแค่นี้นิดเดียว ดังนั้นก็จะเห็นว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะเป็นผ้าเนื้อหนาหน่อยนะครับสวมลงไปเลย จากนั้นนะครับเราก็มาใส่อีกด้านหนึ่ง ค่อนข้างที่จะตึงนะครับ ดังนั้นเขาจึงให้ใส่ด้านบนก่อนตามคู่มือนะครับ เห็นผ้ามัน เริ่มตึงกันแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามาใส่ตรงที่เป็นส่วนที่ จะรองรับน้ำหนักเราด้านล่างนั่นเองก็คือ step ที่3ใส่ค่อนข้างที่จะแน่นเลยนะครับ ใส่ตรงนี้ ไม่น่าให้ใส่ข้างบนก่อนนะครับ ผมลองใส่ข้างล่างก่อนหน้านี้แล้วนะครับ โอ้ไม่อยู่เลยนะครับ แน่นเลยนะครับ โอเคใส่ได้แล้ว ผมว่าด้านเนี้ยน่าจะแน่นสุดแล้วด้านสุดท้ายเนี่ย โอ้ใช้พลังเยอะพอสมควรนะครับ แต่มันเป็นตึงไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับเห็นผ้ามันตึงไปเรียบร้อยแล้ว ก็ได้ประมาณนี้นะครับ น้ำหนักผมอยู่ที่ 72 กิโลนะครับ ก็จะลองดูว่ามันจะเป็นยังไงบ้างเวลาไปนั่ง เดี๋ยวจะออกไปนั่งข้างนอกนะครับ พอดี ถ่ายทำที่บ้านผมมันติดถนนใหญ่ มันจะมีเสียงรถรบกวนก็เลยมาประกอบในห้องให้ดู เดี๋ยวจะใส่ฐานให้ดูเห็นสังเกตไหมฐานเป็นพลาสติกหนากว่า มุมผ้าตรงนี้มันก็เลยแตกต่างกัน การใส่ผ้าที่ฐานนะครับ มันมีอันนี้2อันตีตุ๊กแก2อันด้วย การใส่ผ้าที่ฐานจะสังเกตเห็นว่า ผ้ามันจะมีความแคบกับกว้างไม่เท่ากันนะครับ ให้สังเกตด้วยด้านหลังมันจะแคบกว่า เพราะว่าขาตัวนี้มันอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็ด้านหน้าขามันจะบานออกมาข้างนอกนิดนึงนะครับ ก็พยายามสังเกตตรงนี้ด้วย ก็จะใส่ขาตรงนี้เข้าไป นะครับ เพื่อ ป้องกันเรื่องของน้ำหนักนะครับ ใส่ขาด้านที่อยู่ด้านฐาน นะครับ แล้วก็มันจะเป็นผ้าตีนตุ๊กแกนะครับ ก็ล็อกที่โครงของ ได้เลย มีมาให้2อัน น่าจะมีเอาไว้เผื่อประโยชน์อย่างอื่น เดี๋ยวต้องดูคู่มืออีกรอบนึง ก็ประมาณนี้ อ๋อตีนตุ๊กแกตัวนี้สำหรับ เพื่อที่จะมัดไอตัว โครงเหล็กเท่านั้นเองตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไว้มัดโครงเหล็กส่วนตัวนี้ไว้ ไม่ให้ตัวฐานผ้าตัวนี้กับตัวโครงเหล็กหลุดออกจากกันเวลาเรายกไป ก็ออกแบบมาให้เรา ใช้งานสะดวกสำหรับคนที่ เดินทางแบบเดินเท้านะครับผมจะเอาติดกับรถมอเตอร์ไซค์ไปนะครับ ซึ่งจะไปทำคลิป ที่ต่างๆนะครับ รีวิวที่ต่างๆให้พวกเราได้รู้ว่าในเมืองบริสเบนนะครับ มีที่เที่ยวที่ไหนบ้างที่สำหรับ Camping ก็จะพกพวกชุดนี้ออกไป ตระเวนตามที่ต่างๆ ให้เราได้ รับชมวิวทิวทัศน์ของเมืองบริสเบนประเทศออสเตรเลียกันนะครับ
เปิดเบาะรถมา แล้วก็เอากระเป๋า ของ โต๊ะใส่ลงไป เอากระเป๋าของเก้าอี้ ใส่ลงไป ปิดได้พอดีเลย
รู้สึกนั่งแล้วสบายครับมันพิงหลังเอนหลังได้ สะดวกดีครับแล้วก็ผมก็จะไปทำคลิปต่างๆใน บริสเบนแล้วก็ที่ที่ไหนผมจะไปผมก็จะพกชุดนี้ละไปนะครับไปชงกาแฟกับโต๊ะเล็กๆตัวนี้นะครับกับเก้าอี้ตัวนี้ให้พวกเราได้รับชม แล้วก็รับประสบการณ์ไปพร้อมๆกับผมว่าบรรยากาศการชงกาแฟแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นการ pour over บ้านเราก็จะเรียกว่าดริปกาแฟแบบชุดที่ผมตั้งอยู่ตรงนี้หรือว่าจะเป็น moka pot หรือรูปแบบในการชงกาแฟแบบต่างๆผมก็จะพาพวกเราไปเรียนรู้ไปพร้อมกันรับประสบการณ์วิวทิวทัศน์ในสถานที่ต่างๆพร้อมกับอุปกรณ์ที่ผมมีอยู่เก้าอี้ที่นั่งสบายเอนอย่างนี้ได้สบายเลยนะครับยังโยกโยกแล้วก็ ยังนั่งสบายอยู่นะครับรู้สึกผ่อนคลายดีผมว่า เหยียดขาก็โอเค ดีนะครับ ก็หวังว่าจะติดตามกันต่อไปนะครับชุดนี้ใส่ในมอเตอร์ไซค์ผมซึ่งเป็นรถ PCX 150 ของ Honda ได้อย่างสบาย ค่อยติดตามกันในคลิปหน้านะครับว่า จะได้เจออะไรในการท่องเที่ยวแล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันใครมีปัญหาในเรื่องว่าจะใช้เครื่อง Mac ยังไงหรือจะยังไงที่ผมทำคลิปไว้ก็ลอง ส่งข้อความมาแล้วก็ผมก็จะตอบเท่าที่มีเวลานะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามสวัสดีครับ